อ่าสวัสดีครับผมต้นโซลาร์เซลล์นะครับผม งานช่างยังไม่เข้าก็ต้องเลี้ยงปลานะครับผมเพาะพันธุ์ปลาไว้ก่อนอันนี้ปลาหมอนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เขาจะมากิน ปลวกนะครับผมวันนี้ผมไม่ขุดจอมปลวกมาให้เขานะครับผม คือทำคลิปนี้ก็ว่าให้ชมกันนะครับผม เลี้ยงไม่ให้เขาตายให้เขาโตนะครับผม พอช่วงนี้ก็หน้าแล้งครับน้ำในบ่อมันก็น้ำในสระคือมันแห้งนะครับผมเราก็ต้องเพาะเขาไว้ พอมีน้ำแล้วก็เขาไปปล่อยนะครับ ตัวที่เราเลี้ยงในบ่อนี่คือ ได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับผม เก็บมาลูกเล็กๆนะครับ เขาจะเป็นตัวเล็กมากนะครับเขาจะไม่กินเหยื่อ เห็นไหมครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับผม ท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝาก กดติดตามเลยนะครับผม เราจะทำคลิป ใหม่ๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม การเลี้ยงปลานี่ก็ต้องใส่ใจเขานะครับไม่ใช่ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างนะครับผม เพราะว่าเขาอะ ต้องการ อากาศที่ดีเหมือนกันกับคนเรานะครับผมน้ำก็ต้องเป็นน้ำที่ดีนะครับผม ได้สักสองสามวันแล้วก็ควรเปลี่ยนน้ำให้เขานะครับผมเหมือนกับคนเราอาบน้ำทุกวันนะครับผม นะ อันนี้เป็นบ่อซีเมนต์นะครับผมพอเขาโต มากๆเท่ากับฝ่ามือนะครับผมแต่มีบางตัวนะครับตัวใหญ่มาก เท่ากับฝ่ามือแล้วบางตัวนะครับ ดูเขากิน ลูกปลวกแป๊บเดียวนะครับผมหมด เป็นปลาหมอนานะครับผมปลาหมอไทยนะครับผม สังเกตถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนน้ำให้เขาบ่อยๆเขาก็จะแข็งแรงนะครับผมเขาจะไม่ตาย อันนี้ที่เลี้ยงมามีตายไปสองตัวนะครับผม มีตายไปสองตัวนะครับผม นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ไปดูพาไปดูบ่อหอย นี่เราเลี้ยงไว้ที่ร่มนะครับผมใต้ต้นกล้วยนะครับผมมีอยู่ สามบ่อนะครับผม อันนี้จะเป็นบ่อหอยนะครับผม จะเป็นบ่อหอยเห็นไหมครับสังเกตลูกหอยไหมครับเต็มเลยลูกหอยนะครับ ลูกหอยจะจับอยู่ขอบซีเมนต์เห็นไหมครับ อันนี้เป็นลูกหอย จะเพาะไว้เยอะๆเลยนะครับผม นะเดี๋ยวจะขยายนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาสลิดนะครับ เนี่ยตัวนี้จะไม่มีมีจะไม่เยอะมี มีไม่เยอะตัวนี้มีประมาณแปดตัวนะครับผม ปลาสลิดเขาจะเป็นปลาที่ขี้อายมากนะครับ ปลาสลิดนะครับบ่อนี้ ปลาสลิดนิสัยเขาจะขี้อายนะครับผม ดูหอยนะครับ ดูลูกหอยมาเกาะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับลูกหอย เป็นหอยขมนะครับที่เพาะไว้เป็นหอยขมนะครับ อันนี้น้ำผมก็จะเปลี่ยนประมาณ อาทิตย์หนึ่งครั้งนะครับ น้ำตัวนี้ จะมี ผักตบชวาไว้ให้เขา ได้แทะเล่นหรือให้เกาะด้วยนะครับแล้วก็จะเอาไม้ไว้ เป็นที่เกาะของเขานะครับผม นะครับ ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้นโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ อ่าแล้วเราก็ไปชมปลาหมอกันต่อนะครับผม อ่าปลานะครับปลาหมอนะครับ เห็นปลาหมอกันไหมเอ่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมเขาจะมากินอาหารนะครับ เขาจะไปหลบตรงที่ใต้ร่มนะครับผมมันจะมีร่มให้เขาหน่อยนะครับ ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้นโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ